เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานดีๆนะคะที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยจัดขึ้นกับกิจกรรมนะคะ World Kaphrao Thailand Grand Prix 2023 ภายใต้แนวคิดนะคะ The Greatest Kaphrao on Earth หวังเดินหน้าผลักดันผัดกะเพรานะคะอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อาหารจานด่วนประจำชาติของไทยให้ได้ดังไกลสู่เมนูระดับโลกนะคะตอกย้ำแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยในปี 2566 เพื่อให้ประเทศไทยนะคะเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักชิมทั่วโลก และพร้อมเปิดเวทีนะคะผัดกะเพราไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเพื่อเฟ้นหาแชมป์ยอดฝีมือผัดกะเพราของประเทศไทยนะคะในระหว่างวันที่ 25-27 สิงหาคมนี้ณคลองผดุงกรุงเกษมโดยในวันแรกของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะและนายนิรุฒมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะคะพร้อมเปิดเผยคาดว่าตลอดระยะเวลาของการจัดงานทั้ง 3 วันจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็นักชิมอาหารนะคะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติรวมไม่น้อยกว่า 15,000 คนสร้างกระแสเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนะคะไม่น้อยกว่า 35 ล้านบาทอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก็เป็นครั้งแรกครับของประเทศไทยแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะครับที่เรามีการจัดงานที่เรียกว่า World Kaphrao Thailand Grand Prix 2023 นะครับภายใต้แนวคิดก็คือเรื่องของ The Greatest Kaphrao on Earth นะครับซึ่งจะเป็นการแข่งขันซึ่งระดมนะครับจากการสรรหานะครับยอดฝีมือในการผัดกะเพราโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เราใช้ก็ว่าเป็นคอนเซปต์กะเพราเนื้อนะครับจากทั่วประเทศนะครับ เหลือสุดท้าย 12 ทีมนะครับโดยมาจากแต่ละภาคภาคละ 5 ทีมนั่นคือภาคเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกนะครับกทมอีก 2 ทีมนะครับก็จะมาแข่งขันกันนะครับใน 3 วันสุดท้าย 25 26 27 นะครับ 3 วันนี้นะครับเพื่อจะได้ผู้ที่จะเป็น World กะเพราแชมเปี้ยนคนแรกของประเทศไทยและของโลกนะครับแล้วก็ได้มีเงินรางวัลสูงถึง 400,000 บาทสำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับในการจัดงานครั้งนี้นั้นเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของอาหารไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผัดกะเพรานะครับเราต้องการให้กะเพราเป็นกะเพราจริงๆไม่ใช่กะเพราที่ไม่ใช่อย่างที่พวกเราอาจจะทราบกันนะครับว่าไม่ใช่เนื้อกะเพราจริงๆนั้น จะเป็นการรักษาความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอาหารไทยนะครับคนที่ชนะจะต้องเผยแพร่สูตรนะครับให้กับคนไทยที่ประกอบธุรกิจไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศได้เอาไปใช้ในการจะรักษาความเป็นกระเพราไว้นะครับให้สืบต่อไปนะครับซึ่งก็หวังว่าจะเป็นการสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไปพร้อมๆกับการชูเรื่องของ อาหารไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะครับซึ่งททท.ก็หวังว่านะครับการส่งเสริมนะครับกิจกรรมนี้จะเพิ่มการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนประมาณสัก 20% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็อยากจะเห็นขยับเป็นสัก 25% นะครับหลังจากที่เราจัดงานนี้ไปซึ่งก็คงไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของกะเพราเท่านั้นเมนูอื่นก็คงจะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่สนับสนุนในการจัดพื้นที่ที่สวยงามนะครับให้เราสามารถจะหาแชมเปี้ยนนะครับกระเพราคนแรกของประเทศไทยและของโลกต่อไปครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางการท่องเที่ยวนะครับที่ ให้เกียรติการรถไฟ ได้มีส่วนร่วมในอีเวนต์ระดับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ระดับประเทศนะครับนะน่าจะเป็นระดับโลกนะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ มีพลังมากๆนะครับ ก็การรถไฟพร้อมให้ความยินดีพร้อมให้ความร่วมมือเสมอนะครับ แล้วก็ถ้าได้แชมป์มานะครับ ท่านผู้ว่าเขาอาจจะขอสูตรมาบริการบนรถไฟด้วยนะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยเองเดี๋ยวนี้กลับมานิยมนั่งรถไฟแล้วนะครับ ก็หาของทานบนรถไฟเนี่ยถ้ามีนอกจากข้าวผัดรถไฟแล้วเนี่ยถ้าจะมีกะเพราที่ได้จากสูตรจากงานนี้ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการให้บริการบนรถไฟที่วิ่งไปทั่วประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต่อยอดที่ดีครับผมขอบพระคุณมากครับ
ก็อยากจะเชิญชวน นะครับคนไทยนะครับคนกรุงเทพก็ได้หรือคนต่างจังหวัดก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านเป็น คนที่สนใจในเรื่องอาหารไทยรักเรื่องกะเพรานะครับไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับคอนเซ็ปต์ของการจัดงานอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับเป็นเรื่องของ Authentic and Beyond นอกจากการรักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของอาหารไทยกะเพราแบบเดิมไปแล้วเนี่ยยังมีความคิดสร้างสรรค์นะครับเมื่อกี้ผมเริ่มเห็นว่าอาจจะมีบางอย่างอาจจะเป็นซูชินะครับไส้กะเพรานะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือเรื่องอื่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมาดูนะครับว่าศักยภาพของอาหารไทยศักยภาพของกระเพราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถ้าคนรู้จักซูชิคนรู้จักราเมงต่อไปทุกคนจะต้องรู้จักกระเพรานะครับเราจะไม่เรียกว่าเป็นอย่างอื่นนอกจากกระเพรานะครับก็อยากจะเชิญชวนที่จริงก็อยากจะ เชิญชวนท่าน นายกมานะครับสำหรับมาชิมนะครับกระเพรานะครับที่ชนะเลิศซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและครั้งแรกของโลกด้วยครับในวันที่ 27 ครับ
และสำหรับแฟนพันธุ์แท้ผัดกะเพราตัวจริงนะคะ ห้ามพลาดกับงาน World Kaphrao Thailand Grand Prix 2023 ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้ ณ ริมคลองผดุงกรุงเกษม ด้านข้างสถานีหัวลำโพงนะคะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โดยสามารถเข้าชมงานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และยังไงนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ